พี่พี่น้อง
สมานังอยู่หกแท้
พี่ดิ
อุ้ย
พี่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 น้อง ก็ที่ขอแจ้งพี่น้องก่อนว่ามีเทิง เทิงออกใหม่เนาะเทิงออกใหม่เทิงเทิงเป็นเฮ็ดไอ้เฮ็ดอะไรอย่างเฮ็ดกระด่างเนาะ
อุ้ ย
เฮ็ดซุปครับ
เห็ด
สาวสกุลทายไปเลย
กำพึกอีกแน่พุ่น
ทำพึก มีทุกเฮ็ดครับอยู่ในนี้
มีแต่ดอกเห็ดเด้อจ้ะ
<laughs> โอ้ยพอเลยพี่น้อง
คำมันออกเห็ดอ่อนนี่อุ้ยเนาะพุ่นน่ะ
เอ็นครับ
เอ้สิคักเด้อจ้ะ
พี่ได้สาวสกุล
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทางหนึ่ง
หันเลย
พุ่นจ้าดอกเห็ดพุ่น พุ่น หกแน่เนาะอันนี้คือออกยังบ่คักปานใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวให้บ่าวโจนัสเพิ่นเก็บก่อนจ้า อ่าลงมือเลยย่างหัน
โยมไม่
เอาเห็ดอีกแล้ว
ไม่ช้าอยากเลย
บุ
ขอ้โทษขออภัยพี่น้องเด้อครับถ้าต้องเห็นอันนี้เนาะ
ยเบิ่ง พูนจ้ะอยู่ทางปลายพุ่น
อาจจะคืนก็บ่ได้ อายุเกยเลยครับพี่น้องแนวนี้โอ
เอาลงมาอีก กำลังสิ้เดินกำลังสิย่างกลับเด้อจ้ะพอดีเหลือบตามาเห็นโอ้
ย จอดจอด
งามๆเลยจ้า
ยมเกยภาษาเขมร
อยู่ดูเทิงปลายผมอยู่กิ่งกิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นหมูบินอีก
ให้ลิงบินซะ
ลิงบ่ โอ้ยดอก ดอกพี่น้องดอก
แดดคักเด้อจ้ะ
หนาตึกเลยครับ เอ้ยแกง
แดดเนาะ
แกงแกงครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส
โอ้ย
ชาแนลนะครับเนาะมากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้เราก็มาเลาะภูนะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมมาเลาะหาเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่จะได้สาวสกล
ยี่สิบสี่ตุลาหกห้าเด้อจ้า
ครับผม พิกัดนะก็มองเก่ามองเดิมเนาะ
จ้าบ้านประชันจ้า
บ้านผาชันครับผม ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศของเราเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ที่เขามาติดตามรับชมบ่าวโจนัสกับสาวสกลนะครับเด้อ ก็ไปเลาะป่าเลาะภูน้ำบ่าวโจนัสกับสาวสกลเลยครับจ้าพี่น้องครับ
พอแล้วจ้า
สาวสกลไปพอแล้ว เก็บไปสาวสกลมันอุ้ยดอกพี่น้อง ดอกใหญ่บวบไปเนาะอ่อนๆเลยนะครับ แต่ว่าขาเหนียวสาวสกลเนาะ
จ้าอู้
บุญพุ่น เหนียวดึงบ่ออกเลยนะครับ เก็บมากับพอเลยเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า อุ้ย หนาคักเนาะ
<laughs> ดอกหนาๆเลย อ่อนๆบ่
อ่อนอยู่จ้ะ
อ่อนๆเลยนะครับแต่ว่าดอกใหญ่ดอกหนาแห้ง
แต่ว่าดอกมันหนา
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลๆในดอกใหญ่
อุ้ย
โอ้ยสีพี่น้องทั้งหนาทั้งเหนียว
สีซ้ำ
ดอกอ่อนๆเนาะ
จ้า นี่บ่เขาเอิ่นคอนบิน เฮาเฮาเฮามันเครื่องบินหน่อยเนาะ
เครื่องบินน้อยครับ
<laughs>
ค้อนสั้นๆนี่เนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ค้อนแค่ประมาณเมตรเดียวเองเด้อครับเด้อ
มีทั้งหนิ่มทั้งอันนี้แหละ
อืมตัวออกก่อนมันก็แข็งเนาะ
มันบ่ได้น้ำฝนเนาะ
นี่จ้ะเพราะว่าแต่เช้าเนี่ยเห็นน้ำหมอกเนี่ยแหละเนาะ
จ้า
เดี๋ยวมีหมอกแน่ด้วยครับ ก็เป็น ข่าวดีไปจักแล้ว <laughs> ต่อไปก็ไปเห็นน้ำหมอกเนาะ
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งไม้เนาะ
จ้ะเราจะไปเลาะเบิ่งไหวเนาะ
เพื่อ จ้าเราเบิ่งไว้
อืม
มันเป็นยังเอ้า
อืม
พี่จ้า ต้องพี่กันดีเด้อ
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ พี่ครับพี่น้อง
จ้าเบิ่ง
อืม พี่ครับผลงานเนาะขอนแหลกเนาะ
<laughs> จ้า
ครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นติดตามมันมันกันอีกเด้อครับเด้อโยมไม่
ไปจ้า ย่างหัน เอาเห็ดอีกแล้ว
ไม่ท้ายอยากเลย
บุ
ขอ้โทษขออภัยพี่น้องเด้อครับถ้าต้องเห็นอันนี้เนาะ
ยเบิ่ง พูนจ้ะอยู่ทางปลายพุ่น
อาจจะคืนก็บ่ได้
เอาลงมาอีก บ้าไม่แห้งเด้อจ้ะ
อ่ะ ไปเลยครับทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวสาวสกลสิย่างไปให้เบิ่งเด้อจ้ะเห็ด อ่ะลงมาละจ้าเก็บเลยจ้า เห็ดอ่อนนะ โอ้โหจับดีๆเด้อ
ยังลอย <laughs> ยังเมื่อยอยู่พี่น้อง มันอ่อนเลยพี่น้อง
อย่าสะบัดแห้งเด้อฝุ่นสิเข้าตาค่อย
เขาจะเอื่นเขาตากล่อง
เข้าตาพี่น้องน้ำโอ้ยตาย ขี้ฝุ่น
เห็ดเอาห่างๆเนาะ
จ้า
เอาปอกเป็นค้อนเป็นค้อนไปค้อนโบนาไปเลยเด้อพี่น้อง
เข้าไปเฮาคันเฮาหูจ้าคอนไหวแต่ปีกายนี่ก็ไข่เนาะ
นี่ค้อนเขาเคยเคยมามันก็ไฟใหม่ก็มีเด้บางที
เฮาผัด จ้า แม่นอยู่ มันไฟไหม
นี่ครับดอกเห็ดอ่อนๆเลยพี่น้อง นี่แกง
เมื่อวานนี่ก็ได้เฮ็ดหน่อยนึงก็แกงใส่หน่อไม้เนาะ
จ้ะ
ปันพ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน
มักขนาดพ่อใหญ่แม่ใหญ่แซ่บเพิ่นว่า
โอ้ย ชาวสกลสิสุปเอ้ยเอ้ยเขาเอิ้นหยังนะหมกเนาะ
หมก
มื้อนี้
อ่อนๆงามไหมเนาะ
มีหน่อไม้เฮายังเหลืออยู่จ้ะเมื่อวานนี้ชาวสกลก็สิหมกเนาะ
นี่ครับ ดอกงามเลยไปหลุนมันๆไปทำกันอีกครับ
จ้า จ้าจ้าไอ้โจนัสเก็บเลยจ้า มาพออีกแล้วเนาะ
อืม ดอกพี่น้อง
อืมดอกหนาๆเลยจ้า
หุ่นดอกเกียด
อืม
บักน้าบักไงเลยจ้า
งามคักเนาะจ้า เอ้ยลาปากอีกแล้วจะเป็น
อ่อนๆเลยครับต้น
เป็นเห็ดที่ชาวสกลมากที่สุดเลยจ้ะ กับเห็ดละโงกกับเห็ดปวกนี่เนาะ หอมเด้อเด้อจ้ะ
หอมทะลุหน้าจอฮะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว
อืม มันเป็นกำลังใจให้สาวสกลกับบ่าวโจนัสในการเก็บเห็ดครั้งนี้นี่เด้อจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่าเฮาสิได้หลายได้หน่อยซ้ำใด ได้ซ้ำใดก็เอาหน่อยเนาะ
จ้า
เพื่อเป็นท่าน
ครับผม
จ้า
ครับมาเป็นกำลังใจมาส่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามมันนะไม่ได้ครับเด้อ
จ้า
บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือช่อง YouTube เนาะเพจ Facebook เฮาบ่ทันผ่านกดอยู่เด้อครับพี่น้องมาเป็นผู้สนับสนุนซอยบ่าวโจนัสกับสาวสกลในเด้อครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะไปครับเดี๋ยวไปลุ้นมันๆกันต่อเลยครับ
ไอ้เจ้านัดขึ้นต้นใหม่เด้อจ้ะ พุ่น โอ้พุ่นสิเข้าตา อืม
เอาได้บ่เนาะพี่
พุ่นจ้ะดอกเห็ด พุ่นจ้ะ
โอ้ยดอกแตกบ่
พุ่น โอ้ย
เก็บได้พี่น้อง <laughs> สู้ลงก่อน
พุ่นจ้ะ
มึงได้สาวสกลลงใช่ไหม
โอ้ย มันสูงเนาะจ้ะ เอาสู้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 เท้า นั่นมีแต่ดอกงามๆจ้ะ โอ้ย มันเป็นอืมอืมอืม
เอาลงเด้อ
อืม มีน้ำเมดเปลือกเลยบ่เถ่า
บ่บ่บ่หลาย ออกมาทันหลายเด้อพี่น้องขอน เป็นผ้าบินบินอะไรแล้วขอน แต่เป็นผ้าขอนบิน
อืม เอามือเอื้อมไปเก็บบ่ได้บ่
ไหลอยู่ส่วนนั้นจะไปถึง
อ้าว บึดจำบึดเลย
ปล่อยเลยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ะปล่อยลงมาเลยจ้ะ
ใช่ดีจะขึ้นลุ่มอยู่
อุ้ยทุ่มเทขนาดเลย เพื่อพี่น้องเฮาเนาะสิได้เห็นดอกเห็ดน้ำกันจ้าเอาลงมา
อ่ะ เบิดแล้วครับ
เบิ้งเบิ้ง หมูบิน
โอ้เหยียบเห็ด
<laughs> ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้ะเก็บ
เก็บเห็ดบัดนี้พี่น้อง
มาเกิดในดินเลยได้อบ้านนี้
ว่าหัน ว่าหันตอยเห็ดลง
เห็ดเห็ดบดดินค่ะ
โอ้ งามเลยครับ
อุ้ยงามแห้งเด้อจ้ะ
ดอกอ่อนๆเลยเด้อครับนี่ขาวจั๊วะเลย
จ้า
จักมันไปทางใดนี่พี่น้อง
มานั่งอยู่หกแท้
พี่ดิ
อุ้ย
พี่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 น้อง ก็ที่ขอแจ้งพี่น้องก่อนว่ามีเทิง เทิงออกใหม่เนาะเทิงออกใหม่เทิงเทิงเป็นเฮ็ดไอ้เฮ็ดอะไรอย่างเฮ็ดกระด้างเนาะ
อุ้ ย
เฮ็ดซุปครับ
เห็ด
สาวสกุลไทยไปเลย
กำพึกอีกแน่พุ่น
กำพึก มีทุกเฮ็ดครับอยู่ในนี้
มีแต่ดอกเห็ดเด้อจ้ะ
<laughs> โอ้ยพอเลยพี่น้อง
คำมันออกเห็ดอ่อนนี่อุ้ยเนาะพุ่น
เมนครับ
เฮ้ยสิคักเด้อจ้ะ
พี่ดีครับสกุล
เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกทางหนึ่ง
หาให้
พุ่นจ้าดอกเห็ดพุ่น พุ่น หกแน่เนาะอันนี้คือออกยังบ่คักปานใดเนาะจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวให้บ่าวเจ้านาเพิ่นเก็บก่อนจ้า อ้าวลงมือเลย
การถีบุกเอาหนวดไปได้เด้อพี่น้อง ดอก งามเพียงงามเพียง
เบาๆหน่อยเด้อ เห็ดอ่อนจ้าเห็ดอ่อน นี่เด้อยู่กิ่งหั่นเด้ นี่ หาลาลาอยู่หมองมือเจ้าหั่น
นี่บอก
บ่ขึ้นไปอีก
จังบอกกัน ก็เลยเก็บก่อน นี่ครับทุกคน หันใจพี่น้องครับผมนะ
บ่เก็บทางไปก่อนเนาะ
ตั้งใจเก็บเก็บวางด้วยครับ
เอา ว่าแต่อย่าให้ฝุ่นเข้าตาข่อยเด้อ
จ้า เก็บยังไม่เก็บอยู่พี่น้อง สาวสกลเก็บนำ ผมว่าเป็นจะเก็บเห็ดอ่อนงามๆนำ ครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างน้ำกัน
เพิ่นลงล่างแล้วจ้ะสาวสกลก็มานั่งถึงใหม่บัดนี้
เอาเด้อพี่น้องเก็บเลยเนาะ
เก็บเลยจ้า
เราจะเก็บเห็ดอ่อนก่อนเด้อครับ เพราะว่าเห็ดกำพึกเราจะเก็บใส่ถุงผ้าไอใส่ถุงแยงเนาะสาวทุกคนเนาะ
จ้า
มันจังสิ บ่ได้แยกยากครับ
กระเป๋าเจ้าคือตีลังกาลงจังซั่น
พี่อุ้ยดอกเห็ดอ่อน งามเลยพี่น้องแต่ดอกอ่อน เก็บ
ก็ดีเหรอก็นิ่มๆนี่นะ เก็บโหลดก็ได้เราจะนัดเก็บเธอเดียวให้มันแล้วก็ได้ จังบ่ได้เก็บหลายเที่ยวดึงโหลด
นะ
ว่าจังได้เฮากะ เก็บโหลดจ้า
เนาะ
เก็บโหลดจ้า
เหนียว
เก็บเธอเดียว บ่คิดว่าสิได้เนาะ
จ้ะ
เลยอันเอากระตามาใบเดียวเด้อจากกับถุงแยงถุงหนึ่งบ่ได้เอากระสอบมาปกติสาวสกลสิเอากระสอบใส่ผม แต่ว่า ว่าย่านว่าบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
สาวสกลก็เลยได้เอากระสอบออกเด้อจ้ะ ก็คุ้มค่าอยู่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ มันจะขึ้นมาผู้สูงเมื่อยก็คุ้มค่าอยู่จ้ะ ได้เฮ็ดได้หยังได้เก็บเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้า
พี่น้องมีความสุขสาวสกลก็มีความสุขคือกันล่ะจ้า พอดีเบิ่งได้ชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้สาวสกลกับบ่าวโจนัสนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ม่วนบ่
โอ้ยม่วนอยากเก็บอยู่บ่
อยากอยู่
<laughs> เดี๋ยวก็ต้องได้เปลี่ยนกัน
สาวสกลเป็นคนมักเก็บเห็ดเด้อจ้ะมักแห้ง
เดี๋ยวสิเปลี่ยน เดี๋ยวบ่าวโจนัสเก็บนี่ก่อนเด้อ
เกี่ยงกันเด้อจ้ะให้เจ้าทายให้เจ้าทายเพิ่นว่า
มันหก
คอยอยากเก็บเพิ่นว่า
เก็บหมองมันหกออกก่อน เป็นไงสาวสกลสกลสกกผัดว่าพี่น้อง สาวสกลเก็บหมองเป็นแป้นนะครับเนาะ
สาวสกลนี่ชื่อว่าชมพู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่าวโจนัสเพิ่น มันเอิ่นยากเนาะยามเฮาถ่ายคลิปถ่ายหยังก็เลยว่าเอิ่นสาวสกลซะ <laughs> ใครสิเอิ่นชมพู่ก็ได้เด้อจ้ะ เอิ่นสาวชมก็ได้ แต่ ไอ้โจนัสมักเอิ่นอีเตี้ย
สาวสาวสกลเพิ่นว่าสิเฮ็ดสองเฮ็ดกับเขาวให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ครับ
จ้า อืม
หาเฮ็ดเมื่อเนาะ
จ้า
ก็ฝากให้เด้อครับเด้อเดี๋ยวจังสิเปิดช่องสิบอกพ่อแม่พี่น้องอีกช่องหนึงเนาะ
จ้ากินสมกินแซวมื้อนั้นล่ะสาวสกลมากินสม
ครับผม เดี๋ยวบอกพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้า
ไปอีกฝั่งหนึ่งว่าสิเปลี่ยนสาวสกลเขาแล้วครับ
จ้าเก็บเห็ดจ้า
นะครับ
อันนี้ เห็ดแห้งเนาะ
เฮ็ดเองเด้อครับ ดึงยาก
ดึงยากแน่ไอ้เจ้าน่ะเพิ่นก็เลยเป็นคนดึงเองเด้อจ้ะบ่ให้สาวสกลดึงอย่าบ่มีแห้งดึง หมุนหมุน นึกว่าหมุนเอาพี่ ไอ้แปลว่าดึงขาขาเออ
ถ้า ถ้าบ่เก็บออกนี่พี่นานี่จบเลยเด้อครับ
บ่ขึ้นเนาะ
บ่ขึ้นเลย เฮ็ดแหงต้องต้องเก็บออกต้องหลูดออกคันบ่อันบ่เอาก็ต้องหลูดออกเด้อครับ เพราะตรงนี้มีที่ออกรอบหน้า ถือว่าบ่หนาได้พี่น้องนี่ขอน
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวสกลเปลี่ยนมุมก่อน จ้า เก็บเลยจ้ะเอาสิเริ่มต้นทางใดก่อน
จับ
ไปบ่ถือเลย
หมุนเลยไปบ่ถือเลยพี่น้อง นี่ เฮ็ดรุ่นแซ่ซุปเนาะ
อืม จ้า
เอาเอาเมื่อเอาเมื่อผมก็เมื่อใส่ถุงอยู่ขายหน้าร้านก็มีเด้อพี่น้อง เนาะหลายคนเนาะพอใหญ่มีใหญ่เห็น
จ้า
เพิ่นมาเพิ่นขอก็หายเพิ่นนะครับ
ส่วนมากสิมีแต่แจกเด้อจ้าสาวสกล
ทุกคน เพิ่นมาที่แต่แจก บางคนกับเพิ่นก็มาเพิ่นก็ขอซื้อเนาะ
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ซื้อหนึ่งแถมสองบางเทื่อก็ไปแถมผอมเฮ็ดละโงกก็มีครับ
จ้าคันน้องคายเฮ็ดละโงกกะแถมเพิ่นเพิ่นซื้อหลายเนาะ
แถมเพิ่นเพิ่นซื้อหลายก็แถมไปเฮ็ดละโงกนำ
ซื้อหลายโลกะแถม
ปีที่แล้วเราส่งออนไลน์อยู่เนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
เฮ็ดแหงนี่ ที่พี่น้องทางกรุงเทพเพิ่นก็สร้างมาเด้อครับเนี่ยนะ เพิ่นว่าเพิ่น ที่งานกรุงเทพเพิ่นจะได้เนาะเพิ่นก็สร้างมาครับก็ส่งออนไลน์
จ้า
ให้เพิ่น เป็นสาวสกลนี่
อันเด้ดอกใหญ่
ไปเดี๋ยวเด้อ เคลียร์พื้นที่ก่อนเด้อพี่น้อง ใหม่เพิ่นผุแล้วเนาะ
จ้าพี่ทางพี่ก็มีเด้อ
ขอนเพิ่นก็ผุ จ้า โอ้ยมวน
บื้อบื้อน่ะเพิ่นเริ่มงานก่อนเลยเพิ่นรู้งานเพิ่น
บื้อ บ่คิดบ่ฝันเลยได้มื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีคนมานอนซองนะครับทุกคนเนาะ
เนาะ จ้า
เพิ่นมานอนซองก่อนเด้อครับ เพิ่นก็หาเทศอ่อนๆไส
นี่นี่นี่บ้าเจ้าหน้านี่เก็บตรงนี้ให้มันแล้วกันนี่ ทางพี่จามบักไล่เลยเห็ด
โอ้ยบาโจบ่เห็นเด้
อืม เจ้าหน้าบังเบิดเลย มิด
โอ้ ได้บอกพอสักคน
จ้า
มาฟังนี่ครับ
นี่จ้ะ มีทั้งอ่อนทั้งแก่ปนกันไปเนาะ
เอาต้องเก็บออกเด้อพี่น้องเพราะว่า
ดอกอ่อนก็อยากขึ้นดอกแก่ก็อยากแก่
การถ้าบ่เก็บออกนี่เฮ็ดน้ำหมอกมันสิบ่ออกเด้ครับตอนนี้
จ้า
อุ้ยดอกอ่อน แบบมีการเหี่ยง
ระวังเสียนตำมือเด้อ เบิดแล้วพอจ้ะ
ยังครับ
เฮ็ดแหงเบิดแล้วปะ
เหี่ยงพอดี
อืม
ไป
เอาละเอาละ
ครับ
ได้จ้าเจ้านัด ยาวยาวยาวเลย
ขอนฝั่งมีทั้งอ่อนทั้งแก่ได้พี่น้อง ขันแก่จะได้ยินเสียงเลยกรอบ เสียงกรอบๆเลยครับ
โอ้ดอกอ่อนดอกอยู่หันหน้าหนาไอ้เจ้านัดอย่าลืมเอาเถอะ อยู่หัน หนาขนาดเลยจ้ะ เห็ดอยู่ผู้นี่หนาคักเนาะ
จ้ะ อ่อนเด้อพี่น้องงามเลย
สาวสกลลืมซื้อยากันยุงมาโอ้ยุงลายขนาดเลย
ไปแยกอีกรอบหนึ่งเนาะสาวสกลเนาะ
จ้าเผาเก็บรถ
ขออนุญาตเก็บใส่กันก่อนเด้อครับเพราะยุงก็หลาย ยุงหลายเห็นเด้อ
สาวสกลแพ้ยุง บ่ไหวเลย นี่จ้าเจ้านัดอยู่ท้องไตนี่น้ำเด้อหันสองดอกงามๆเลยจ้ะจ้า
อ่อนเลยเด้นี่
อืม
อืม ขอนเพิ่นยังสุ่มอยู่เนาะ
จ้า
พอเพิ่นออก แล้วมองกระเฮง
เปลี่ยนทางเนาะจ้ะจ้าเจ้านัดดอกอ่อนบ่
จ้า
โอ้
นี่ ครับพี่น้อง
งามๆเลยจ้ะ
อ่อนครับอ่อนโอ้ ยังไงบ่าวจนัดจับมือ
หมุนแล้ว
ยังไงไร กำลังเป็นปากปิงกับกำลังโผล่ขึ้นมากับมีไร
นี่นี่
จ้าจ้า โอ้จะเก็บ <laughs> เอาเอาเอาเก็บไป ถ้าทุกคนจะเก็บเห็นเห็ดอ่อน
จะเป็นอย่างให้เห็ดละโงกสาวสกลแห้งมัก มักเก็บเห็ดเป็นคนมักเก็บเห็ดเด้อจ้ะ พี่นี่แต่ดอกเห็ดเด้อจ้ะ พุ่น พี่น้องเขาสิบ่เห็นปานใดเนาะจ้ะสาวสกลสิลงไปข้างล่างไกลๆจังสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ มีแต่ดอกเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดแห้งเนาะแห้งเฮาก็เอาเด้อจ้ะพี่น้อง
อ่อนปนอยู่ได้สาวสกล
จ้า มีทั้งอ่อนทั้งแก่
ถ้าเกิดว่าเฮาได้มาหลูดออกรอบนึงเลยออกรอบนานพี่น้อง เนาะ
จ้า
นี่เพิ่นเพิ่นแก่หลายเพราะว่า บ่ได้เก็บดอกแก่เพิ่นออกเด้อครับ
โอ้คันเป็นเห็ดอ่อนเนาะ
โอ้ย
งามคักจ้ะ
ม่วนตัวแล้วเห็นเห็ดอ่อนพี่น้อง
นะเบิ่งถุงยกถุงให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำแน่
นี่ครับ
อื
กำลังเก็บได้ครึ่งครึ่ง
ม
มีในกระตาก็มีด้วยครับ
จ้า มีทั้งอ่อนทั้งแก่ปนกันเด้อจ้ะ
อืม
เจ้าจะช่วยใหม่ดูหลาย บ่จะหนัก
สั่น
<laughs> จะอยู่ช่วยใหม่ดูหลายพี่น้องสิวิ่งได้ อันนี้เก็บเฮาก็เก็บอยากแดดเลยเนาะจ้ะ
มองได้แดดส่องถือแข่งออกหลายได้อพี่น้อง
อืม สอนเด้
นี่ครับโอ้ยทางหลุมก็มี
จ้าข้างล่างก็มีเนาะ
เนี่ยพี่น้องอันนี้
อยู่หมองเจ้าเหยียบข้างล่างก็มีเด้อ
เห็ดอ่อนนี่นี่ อืม เห็ดบดอ่อนเด้อพี่น้อง มองได้อ่อนกับงามเนาะ
เบิ่ง สาวสกลตั้งท่าก่อนนะเด้อจ้ะตั้งท่าใหม่
โอ้โห เห็ดอ่อนครับ อืมโอ้จะนอน
ปูนเห็ดโอ้ย สะอ่อนเนาะ
อ่อนดีพี่น้อง ทั้งไตพี่ที่เห็ดเบิดเลย
อยู่หมองเดียวเด้อจ้ะยังบ่ได้ไปใส่อยู่หมุนไปหมุนมาอยู่นี่ละจ้ะ ปุ่น มันก็เฮ็ดเด้อจ้ะปุ่น
เห็ดเด้อพี่น้อง
พี่
เดี๋ยวต้องยับหาหมองใหม่เขาเก็บไป
มีแต่เฮ็ดเด้อจ้ะอยู่ข้างล่างลงไปมันก็เฮ็ดเด้อจ้ะ
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับเด้อเพราะว่าสถานที่บ่อนเนาะ
แม่นจ้า
มองนี้ครับ
เก็บลงมาจ้ะเก็บลงมาพี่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 ข้างบนข้างบนอ้าย
อืม อืม
พี่ดอกเฮ็ด ทุลักทุเลขนาด
อ่อนตั้งแก่ ไปเหลือกหาดอกนี้ เห็ดอ่อนได้อพี่น้องกันเนาะ
จ้า พี่ มีแต่เห็ดเด้อจ้ะ อืม อืม มีแต่เห็ดจ้ะ
ล้อมรอบไปด้วยเห็ด
พี่ นี่แต่ดอกงามจ้ะอันนี้เห็ดอ่อนเด้อจ้ะกำลังขึ้นก็มีเนาะ
จ้ะ
ตัวเห็นตัวแก่ก็มี อืมให้เก็บน้ำเนี่ย
บ่สั่นบ่เท่าบ่ เอาไปก่อน
บ่สั่นดอก ไม่แห้งแล้วล่ะได้จับหน่อยนึง <laughs>
อ่อนได้เลยตัวนี้
จ้ะเก็บเก็บปีเรื่องๆพี่เจ้านาก็ยังเอาบูเบิดอยู่
ใส่พี่บอก
จ้า ดอกอ่อนเห็นไหม
ที่ทางไหนสาวสกุล
นี่ดิ
โอ้
พี่ทางพี่ นี่
มีบ่แถวนี้
โอ้ย มีการตบยุงเลยเด้อพี่น้องมันกัดตา เอาเก็บเลยจ้ะเดี๋ยวเราจะเก็บ
พี่น้องพี่ ทางหลังก็มีอีกเลย
อืม คัน บ่บ่แก่แห้งก็สิเก็บมวนกว่านี้เนาะจ้ะ
แม่นก็เป็นเฮ็ดกำพืชแบบอุ้ย
ดึงผวดผวดแล้วเนาะ
ปวดเลยพี่น้องเลยม่วนขนาดเลยเฮ็ดกำพืช
นี่จ้ะดอกหนึ่งค่ะ เห็นอยู่บ่นี่
บ่
แม่น
ไปเดี๋ยวนี้มันบาน
พี่จ้ามาเก็บทางพี่เด้อบัดนี้
จ้ะเดี๋ยวออกไปจ้าเยี่ยมเกยเลยครับพี่น้องแนวนี้โอ
กำลังสิ้เดินกำลังสิย่างกลับเด้อจ้ะพอดีเหลือบตามาเห็นโอ้
ย จอดจอด
งามๆเลยจ้า
เยี่ยมเกยภาษาเขมร
อยู่ดูเทิงปลายผมอยู่กิ่งกิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นหมูบินอีก
ให้ลิงบินซะ
ลิงบ่ โอ้ยดอก ดอกพี่น้องดอก
แดดคักเด้อจ้ะ
หนาตึกเลยครับ เอ้ยแกง
แดดเนาะ
แกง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 เลยครับ
โอ้ย จัดเลยค่ะอุ้ยหนาแหงเนาะ
หนาแห้ง
เอ้ยความสุขของคนเก็บเห็ดจ้าเป็นจังซี่ล่ะจ้ะความสุขของคนเก็บเห็ดเนาะ
คัน คันบานบานบ่าวเจ้านัดนี่ก็ เฮ็ดแนวนี้นี่เดี๋ยวว่าจะเป็นเฮ็ดแห้งด้วยเฮ็ดบดอ่อนนี่ คือเห็นอย่างเดียวเลยครับขั้นแรกนี่แกง แกงแล้วออมออมต้องใส่กบด้วยพี่น้อง บ้านพี่น้องใส่กบคือกันอยู่บ่ ผู้ใดเพิ่นผู้ใดกินกบนี่ก็ใส่กบเนาะครับเนาะ
โอ้ย
ออมใส่กบ
มือหนักมือหนักเว้ย เฮ็ดข่อยมุนเบิด
นี่มันเหนียว ใส่ให้มันเหนียว
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆหนาๆเนาะ แต่มันขึ้นกับต้นยางดอกก็บ่ฮู้คือกัน
ต้นหั่ง บ้านบ่าวโจนัดเอิ้นต้นหั่งครับ พี่น้องที่เอิ้นต้นหั่งคือบ่าวโจนัดปอเนาะครับเนาะ โอ้เจ้า เหนียว ไปครับเดี๋ยวมาเบิ่งจ้า
เบิดแล้วบ่จ้า
เอาละครับเปลี่ยนมือเก็บแล้วพี่น้องอย่าขึ้นอย่าขึ้นว่าสั่น จัดเลย เหนียวแห้งได้สาวสกล ขาเพิ่น ลองกระต่ายเฮ็ดเพื่อความเด้อเจ้า
เจ้าห่วงกระตาเฮ็ดหรือห่วงข่อยเถาะ
นำกันน่ะละมันสิลงมานำกัน หอยมาหันละแขนมาหันเออได้
หอยได้อยู่บ่
ไปแต่เจ้าบ่ไปเหยียบมาอีก
เอาทางใดก่อนดอกพี่น้องเอ้ย มีเบอร์สุดทางมาโหลด
ไหนบ่ข่อยว่าจะสิดึงบ่ได้มันเหนียว
อุ้ย อุ้ย พออยากให้เจ้าขึ้นมาเห็น
เดี๋ยวสิขึ้นไปนำอยู่ขจันขี้ฝุ่นเข้าตา เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อครับ เอายาวสาสกดยาวบัดนี้ โธ่มันเหนียวคักแท้
ดอกขามันใหญ่เนาะ
ขาใหญ่ขาหนานั่น
เก็บลงไปเก็บเอา
ขึ้นมาเทิงๆนี่เด้อพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นล้มเนาะ
จ้า
ต้นไม้เพิ่นล้มมาก็เลย เพิ่นออกมาก็เลยได้ปีนบ่สูงปานใดดอกครับ
อืม ยังอ่อนๆอยู่เด้อ
จ้าระวังทางเดินกลับเนาะสาธุกันเนาะ
จ้า
ครับผม อันนี้จะเป็นขอนหั่งเลยครับเด้อ บ้านพ่อแม่พี่น้องเสือนคือกันอยู่บ่ สาธุคนเพิ่นบ่จักว่าเป็นไม้หยังเนาะเพิ่นว่า ดอกคือหนาแต่เป็นขอนหั่งครับ เพราะว่ามื้อเช้านี้น้ำหมอกเริ่มลงเนาะ ฝั่งนี้สิมีน้ำหมอกลงหลายมื้อแล้วบ่
ไอ้ท่าอยู่บ่ทางนี่เก็บเลยเด้
เก็บเลยจ้า มันไปยาก
อืมขา ขาใหญ่แท้ตอนขาเปล่าจนหนักแท้
อยู่กลางแดดเลยเด้อครับพี่น้อง สีอาจสิบ่ชัดแหน่เด้อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสาวสกลอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
คักแน่นะค่ะ
เดี๋ยวสิหับตะกร้าเพิ่นก็ได้ครับเด้อ ยันตะกร้าเพิ่นหลุดแล้วพี่น้อง เอาเก็บเลยสาวสกล ตัวนี้ตัวตัวปลายเพิ่นหักลงมาเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
นี่ดอกเห็ดเนาะดอกใหญ่ดอกหนาแท้งามแท้ดิ
งามคักเนาะจ้ะ
จ้า
โอ้ยโชคมันขนาดเลยเหมือน
อุ้ย พี่น้ำเด้อครับ กล่องจนหอนบูดๆเลย ตากแดดหลายกล่องก็หอนคนก็หอนพี่น้อง สู้ครับสู้
อืม
ดอกใหญ่ดอกหนาเองเนาะ
สุดยอดเลย
อ่อนๆเลยได้พี่น้องนี่
อ่อนอยู่จ้ะ
อ่อนเพราะว่าเป็นเห็ดดอกหนาเนาะคุณ
แม่นจ้ะ อืม
พี่ดอกนึง จีตะปุอยู่พอดีแกงเลย
เบิ่ง
เดี๋ยวนะครับ
เบิ่งกระตาเฮา
เป็นกระตาด้วยปันพี่น้องโอ้ยไปครับเดี๋ยวไปลุ้นเงินมันกันก็คือผลงานที่เราได้นะครับเด้อก็มีเห็ดบดอ่อนครับเต็มตะกร้าหนึงครับแล้วก็มีเห็ดบดเห็ดบดแห้งเนาะพี่น้องเนาะเต็มถุงแยงเลยนะครับเด้อ
ครับพี่น้องครับนี่
มื้อนี้เขาก็สิออกเมื่อเลยเด้อครับเด้อก็ฝากให้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะสอง YouTube บ่าวโจนัส Channel นะครับเนาะกับเพจ Facebook บ่าวโจนัส Channel นะครับเนาะ
จ้า
ไปพาพ่อแม่พี่น้องย่างปลาหาเห็ดคือเก่าเด้อครับเด้อขอเข้าไปติดตามรับชมในเพจบ่าวโจนัสนำแน่นะครับเด้อกดที่ไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโจนัสนำแน่ครับเพราะว่าเรายังบ่ทันผ่านกฎของเพจ Facebook อยู่เนาะสาธุคนเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมผู้ติดตามเรายังบ่ทันถึงนะครับเด้อเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานำแน่นะครับเนาะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผมนี่ก็เป็นเห็ดบดเนาะครับเนาะ
จ้า จ้ะ
งามๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาก็สิออกเมื่อยเนาะครับเนาะสายเลยเด้อครับเด้อ
จ้า กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆของเฮาพร้อมเนาะจ้ะ
รับ ครับผม
จ้า เดี๋ยวสาวสกลกับไอโจนาก็สิออกเมื่อละจ้า
ครับผม
พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ